ก็ สวัสดี ยามเช้าเช้าวันจันทร์นะครับเพื่อน ก็กำลัง มุ่งหน้าจากบ้านนะครับเพื่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงน่าจะได้อยู่นะครับ6 โมง น่าจะประมาณ6 โมงนะครับเพื่อนดูเวลาเนาะ ก็ ใช้เวลาเดินทางจากที่บ้านไปถึงที่ พอร์ตเจ้านายก็น่าจะประมาณ7 โมง 7 โมงนี้แหละครับเพื่อนถ้าไม่ได้ติดอะไรมากมายเท่าไหร่นะแต่ว่าปกติก็ ไปได้เรื่อยครับเพื่อนก็ไม่ได้ติดแช่นะครับจะไปติดแถวตรง เชิงสะพานสาทรนิดๆนะแต่ก็ไม่ได้ติดแบบ ขนาดว่าไปไม่ได้นะเพื่อนติดแต่ก็เลาะไปได้นะครับผม แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะครับเพื่อน เมื่อวันเสาร์ก็มี ฝนตกด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแถวบ้านเพื่อนตกกันมั่งหรือเปล่าแต่ว่าแถวบ้านผมก็มีฝนตกมาแล้วก็ รู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะครับผมเช้านี้ก็เย็น เย็นแต่ก็ยังไม่ได้เย็นแบบ เย็นหนาวนะครับแต่ก็เย็นนะครับเย็นแบบ กำลังสบายๆเนาะ แต่ขับรถก็มอไซค์ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็เย็นอยู่ <laughs> แล้วก็วันนี้ยังไม่มีงาน ยังไม่มี list รายการงานมานะเพื่อนๆก็ยังเช้านี้ก็ยังไม่รู้ว่า จะมีงานอะไรบ้างเนาะ เขาจะมีให้ทำอะไรบ้างอะไรก็คือยังไม่ได้มีตารางงานเนาะ แต่ว่างานก็ งานเดิมๆนะครับเพื่อนไปก็ไปส่งเอกสารไปรับเอกสารตามโรงงาน แถวชลบุรีเนาะหรือไม่ก็แถวที่เขาจัดไปแล้วก็มีไป น้องไปกับน้องกับที่ออฟฟิศนะครับที่ ก็มีหลายแผนกหลายฝ่ายนะก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้วิ่งไปไหน ส่วนมากก็ เป็นสถานที่ที่ ไปประจำนะครับเพื่อนก็ไม่ได้มี อะไรแปลกๆสักเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นการทำงานอาทิตย์ที่3นะครับเพื่อนที่ไปขับให้เจ้านายมาเนาะเจ้านายต่างชาติ เป็นการทำงานอาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่3นะครับเพื่อน ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับเพื่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะทำงานก็ happy ending มีความสุข มี พวกรุ่นพี่เพื่อนๆที่เป็นคนขับรถด้วยกันเนาะที่อยู่อาคารจอดรถก็มา เมาท์มอยกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าถ้าอยู่ประจำแบบออฟฟิศอะไรเงี้ยก็จะมีบรรดา พวกที่ เพื่อนๆที่เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็พวกน้องๆที่ขับรถด้วยกันเนาะก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ย สนสีเฮฮานะครับเพื่อน <laughs> ทำงานชิวๆ <laughs> มีงานก็แยกย้ายกันไปทำงานไม่มีงานก็นั่งโม้นั่งอะไรกันเรื่อยเปื่อย แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปวิ่งรถนะครับเพื่อนพักนะครับแต่ว่าไปวิ่งมาเมื่อวันศุกร์ก็ได้ยอดมาก็พอสมควรอยู่ครับเพื่อนก็พอได้เข้าบ้านอยู่ประมาณ 1,100 1,200 นี่แหละครับผม โอเคเดี๋ยวขอแวะ ซื้อกาแฟกินแป๊บหนึ่งครับแล้วค่อยเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ โอเคครับผม ตุนเสบียงยามเช้า <laughs> เรียบร้อยนะครับเพื่อนซื้อ ขนม อะไรครับข้าวเหนียวสังขยานะครับมากิน ไม่อยากกิน ขนมปังเซเว่นแล้วนะครับมันแพง <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่า ขนมปังมันก็ขึ้นราคามาเยอะอยู่พอสมควรนะบางทีก็กิน ยำโลนะครับเพื่อนชอบกินยำโลนะสมัยแต่ก่อนก็22 บาทนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา25 บาทแล้วครับโอ้โห ก็เลย ซื้อข้าวเหนียวไปกินดีกว่านะอิ่มกว่านะอยู่ท้องด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนตอนเช้าก็เหมือนการกินข้าวกินข้าวแต่ก่อนก็กินแต่ขนมปังนะขนมปังกาแฟนี่ บางทีก็ซื้อ บางวันก็ข้าวเหนียวสังขยานะบางวันก็ข้าวต้มมัดนะครับเหมือนก็อยู่ท้องอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าวันไหนแบบ ไม่ค่อยหิวก็เก็บไว้กินตอน เที่ยงนะครับ แต่ว่าพอมากินเย็นๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันอยู่ในรถนะบางทีมันก็ร้อนนะพวกข้าวเหนียวพวกอะไรเนี้ยบางทีมันก็ ข้าวต้มมัดไม่ค่อยเสียนะครับแต่ว่าข้าวเหนียวสังขยาเนี่ย มันเหมือนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางทีถ้าเก็บไว้นานๆนะเพราะว่าพวกไข่พวกอะไรบางที เก็บไว้นานๆบางทีมัน ก็เสียนะครับเพื่อน ส่วนมากก็จะกินประมาณ เช้าๆสายๆหรือไม่ก็เที่ยงๆแต่เที่ยงๆก็ไม่ค่อยได้กินนะครับกินข้าว <laughs> แล้วก็ อะไรครับเพื่อน โม้ไม่ถูกพูดไม่ถูกเลยก็ นั่นนะครับเพื่อนก็ทักทายยามเช้าอีกรอบเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูถ้าแบบว่า สนใจเรื่องของ งานขับรถผู้บริหารอะไรเลยก็ยังมองหางานอยู่ที่บริษัทก็ยังเปิดรับสมัครเรื่อยๆอยู่นะครับเพื่อน ก็ถ้าเพื่อนๆอายุไม่ได้เยอะเกินไปนะครับเพื่อนก็ลองเข้าไปสมัครดูนะครับผม บางที ยังไงครับบางเพื่อนบางคนอาจจะมองการเป็น subcontract อะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเป็น staff เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาอะไรกันนะครับแต่ผมก็มองว่าถ้าเป็น subcontract เนี่ย มันมีงานให้เราเลือกหลากหลายเพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีงานกลุ่มอยู่ในมือเยอะเนาะแต่ถ้าเป็น staff นี่ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับเพื่อน ส่วนสวัสดิการก็ ถ้าระยะยาวก็อาจจะมีแตกต่างกันครับเพื่อนแต่ว่าจริงๆสวัสดิการนี่ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจ้านายครับเพื่อนมันจะดีจะไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราจะไปทำอะครับผมก็แล้วแต่เนาะความ คิดเห็นของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครแบบว่า มองแบบว่าหางานแบบ อยากได้งานไวๆอะไรเงี้ยไม่อยากจะแบบรองานนานเนี่ยผมว่า outsource ก็เป็น หรือว่า subcontract ก็เป็นถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเพื่อน ก็โอเคนะครับผม ไปเพื่อนๆลุยกันงานเช้าวันนี้ ก็ ไป งานเช้าวันนี้งานแรกก็ไป ที่แหลมฉบังนั่นเพื่อนไปส่งเอกสารนะไปวางบิล ทุกวันนี้เหมือน <laughs> ขับรถ แล้วก็ไปวางบิลนะเพื่อนไปวางบิลไปส่งเอกสาร <laughs> เดี๋ยวเปิด GPS ไปก่อนนะใช้เวลากี่นาทีก็ไม่รู้จากนี่ไป แต่ว่าเหมือนกับ แหลมฉบังก็น่าจะประมาณสัก100เอ้ยไม่ถึงหรือเปล่าเพื่อน70-80 กิโลหรือเปล่าครับน่าจะไกลกว่าที่ผมไปอยู่เนาะ ผมขอดูแมปแป๊บหนึ่ง แต่เขาก็ จะต้องรีบไปรีบกลับนะเพื่อน ไปครับลุยกันงานเช้า ถือว่าไปขับรถเล่นเนาะอย่าไปคิดอะไรมากเลย <laughs> ทำงาน อย่างน้อยก็มีความสุขกว่า ทำงานแล้วต้องมาโดนบ่นโดนนี่โดนนั่นนะไปทำงานดีกว่า โอเคลุยกันครับ เลยชลบุรีมาแล้วนะเพื่อนอยู่ น่าจะอยู่แถวๆอะไรเนี่ยครับ อะไรอะเขาเขียวหรือเปล่าเขาเขียวหรือว่าศรีราชา น่าจะเขตศรีราชาหรือเปล่าครับเพื่อน แต่ว่า โอ้ขี้ฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ ฝุ่นนี่โอ้ฝุ่น PM ปีนี้หนักหนาสาหัสน่าดูเลยนะครับ นี่ยังไม่สงกรานต์เลยนะเพื่อนไม่แน่ใจว่าสงกรานต์นี่ จะเป็นเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าปีที่แล้วสงกรานต์นี่ ผมไปเที่ยวนะก็ขี้ฝุ่นเยอะมากเลยนะเพื่อน รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นี่คือโอ้ฝุ่น PM นี่หนักเหลือเกิน ก็ยังไม่ถึงนะครับเพื่อนก็ประมาณ20กว่านาทีนะครับก็ ขับมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีมาแวะส่งของให้เขาแถวๆบางบ่อเนาะแล้วก็จากบางบ่อก็ตรงมา ที่ศรีราชาเลย ก็ ดูจาก GPS ก็น่าจะถึงประมาณสัก 11:40 นะครับเพื่อนก็เดี๋ยว ส่งเอกสารอะไรเสร็จก็ว่าจะแวะอาจจะแวะกินข้าวก่อนนะครับเพื่อนเพราะว่ามันเที่ยงอะเนาะ มันเที่ยงพอดีแล้วกว่าจะกลับไปถึงออฟฟิศก็น่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวส่งงานเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งเขาว่าขอกินข้าวแป๊บหนึ่ง พักกินข้าวสัก ครึ่งชั่วโมงนะค่อยออกเดินทางต่อกัน ก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆงานเช้า <laughs> งานเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนี่จะเที่ยงแล้วครับเพื่อน 11:50แล้วครับเพื่อนคงต้องแวะหาอะไรกินก่อนแล้วครับหิวข้าวแล้วแล้วก็ ปวดขาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ขับ <laughs> ยาวๆขับไปไกลก็เมื่อยขาเหมือนกันนะเพื่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ว่าการปรับเบาะของผมหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลอง เซตไปเรื่อยๆนะผมว่านั่งแล้วมันไม่เมื่อยยังไงไม่รู้ปวดขานะเพื่อนปวดขาด้านขวานะ โอเคเดี๋ยวค่อยปรับหาวิธีกันใหม่ ก็เสร็จสิ้นงานตอนเช้าแล้วครับเพื่อนแถวแหลมฉบังเนาะ เดี๋ยว ออกไปก็ดูว่ามีปั๊มหรือเปล่าเดี๋ยวไปแวะ เข้าห้องน้ำหาอะไรกินสักแป๊บหนึ่งค่อยออกเดินทาง กลับกทมกัน ก็ โอเคครับเพื่อนๆ <laughs> ถือว่า งานวันๆก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนแล้วแต่ว่าเขาจะจ่ายงานให้ไปไหนเนาะ แต่ของผมก็จะได้งานต่างจังหวัดบ่อยหน่อยช่วงนี้ เหมือนเขาก็ยังจะให้เรา เทสงานหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าสถานที่บางที่เราก็ยังไม่รู้จักเนาะอย่างที่นี่ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ก็โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวออก โอ้รถสิบล้อเยอะมากเลยนะครับเพื่อนแถวนี้ แต่ว่านะเพื่อนก็แถวนิคมเนาะนิคมแหลมฉบังสิบล้อเยอะนะขับรถก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะ <laughs> รถมันเยอะนะ เอ๊ผมจะกลับทางไหนดีวะเนี่ยมันให้ผมเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วไปออกไหนวะเนี่ย ตาม GPS ไปแล้วกันเพื่อนๆ ถนนสุขุมวิท ก็ไม่เคยมานะครับเพื่อนบอกก็นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะที่เคยมาที่ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะส่วนมากก็ จะไปแต่นิคมมิทเทิลนะครับมิทเทิลแล้วก็อมตะซิตี้หรือไม่ก็ ปลวกแดงเหมราชปิ่นทองอะไรเงี้ยนะครับผม แหลมฉบังนี่ส่วนมาก ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับส่วนมากก็จะไปศรีราชาไปอะไรเงี้ย คือมากับเจ้านายญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยได้เข้ามาที่นิคมแหลมฉบังนะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าโรงงานที่เราวิ่งส่วนมากมันจะอยู่ลายฝั่งนู้นเนาะฝั่งนี้ก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยว เพิ่งออกมาจากโรงงานครับเพื่อนเดี๋ยวไปแวะหา อะไรกินก่อนนะครับว่ามันเที่ยงแล้วเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกเดินทางกลับ ออฟฟิศกันก็ยัง ไม่เห็นมีงานรอบบ่ายนะเพื่อน <laughs> แต่ว่าก็มีพี่ๆ standby ที่ออฟฟิศอีก2คันนะ <laughs> เผื่อมีงานด่วน โอเคครับผม ก็ เลิกงานแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับเพื่อนก็ เลิกมาประมาณสัก ทุ่มนิดๆนะครับเพื่อนทุ่มหรือ6 โมงนิดๆนะครับ ไม่ดูเวลา เลิกแล้วก็ ยังไม่ได้กลับบ้านก็นั่งเล่นอยู่รถเพราะว่า <coughs> เหมือนกับว่า รถมันติดนะครับเพื่อน <laughs> ก็เลยยังไม่อยากกลับ กลับช้านิดนึงอะไรเงี้ย รอให้รถมันบางๆลงก่อนขนาดขี่มอเตอร์ไซค์นี่ยังเบียดเลยเพื่อนๆแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากที่แหลมฉบังก็ไม่มีงานต่อนะเพื่อนกลับมาถึงออฟฟิศก็ประมาณ บ่าย 2บ่าย 2 ครึ่งน่าจะได้อยู่นะเพื่อนแวะกินข้าวแถว มอเตอร์เวย์นะจุดพักรถมอเตอร์เวย์นี่แหละแวะกินข้าว
เออเออได้แค่ถือก่อนแล้วค่อยมา
พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ ออกเดินทางกลับที่ออฟฟิศต่อ ก็ ไม่มีงาน รอบบ่ายก็ไม่มีงานแล้วนะครับมีแค่งานเดียวนะตอนเช้า ก็ <coughs> เลิกงานก็เจ้านายไม่มีไปไหนต่อนะครับเจ้านายก็ขับคอนโดด้วย ก็เลย วันนี้ก็เลย เสร็จงานไวแล้วไม่มีงานต่อ ก็กว่าจะถึงบ้านก็ น่าจะราวๆสัก 3 ทุ่มนะครับเพื่อน ก็ใช้เวลาเดินทางก็เมื่อกี้ที่ดูใน GPS ก็โอ้โห 50 กว่านาทีได้ ถึงบ้านก็ราวๆ 3 ทุ่มนะครับถึงบ้านไม่ถึง โอเคครับเพื่อนวันนี้ก็ขอจบ คลิปไว้ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนก็เดินทางกลับบ้านก่อนแล้วก็ นี่ก็ไปติดตามดูครับ คลิปที่ 3ครับคลิปที่ 3ก็ ประมาณนี้ครับผม